สีขาวครับ กินเบี้ย สีแดง กิน สีแดงทิ่มสวน สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวขึ้นเม็ด สีแดงเดินม้า สีขาวเอาเม็ดขึ้นมา สีแดงจึงเริ่มกิน สีแดงครับ เลือกที่จะใช้โคนผูก สีขาวทิ่มเบี้ยผูกโคนไว้ สีแดงขยับหลบ สีขาวกดโคนจับสองม้า สีแดงครับ กิน สีขาวกินโต้ตอบ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวทิ่มสวน สีแดงถอยม้ากลับ สีขาวถอยม้า ฝั่งสีแดงเดินม้าขึ้น สีขาวใช้เม็ดกัน ฝั่งสีแดงขยับขุน สีแดงครับ เริ่มกินเบี้ย สีขาวใช้โคน สีแดงขยับโคนกินเม็ด สีขาวกินโคนหน้าเรือ ฝั่งสีแดงกินลุก สีขาวจึงกินโคน สีแดงใช้เรือกิน สีแดงใช้เบี้ยกินไล่ม้า ม้าขาวเดินหลบ สีแดงขยับเรือกด สีขาวขยับขุนหลบ ฝั่งสีแดงใช้เรือกิน สีขาวกิน สีแดงหงายเบี้ย สีขาวเอาเบี้ยหงายกินเม็ด ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยคว่ำกินเบี้ยหงาย สีขาวจึงเอาเรือเข้ามา ฝั่งสีแดงขยับเบี้ยหนี สีขาวเอาเรือเข้ามาฝากเบี้ย ส่วนสีแดงใช้เรือกดม้าไว้ สีขาวขยับขุน สีแดงเอาเบี้ยหงายจับม้า สีขาวจึงตีลุก สีแดงต้องจับขุน สีขาวตีลุก ฝั่งสีแดงถอยหลบ สีขาวจึงปิดเกม ลุกจน สีขาวครับ เล่นทิ่มเบี้ยสูงตานี้ สีแดงเอาคืนทิ่มสูงเหมือนกัน สีขาวใช้โคนรับ ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวครับใช้เบี้ยกินโต้ตอบ ฝั่งสีแดงกินรักษาตำแหน่ง สีขาวทิ่มเบี้ยสกัดไว้ครับ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวจึงทิ่มเบี้ยริมเพื่อเปิดทาง ฝั่งสีแดงกิน สีแดงเดินเรือ สีขาวเดินเรือ สีแดงขยับขุน สีขาวเอาเรือเข้ามา สีแดงจึงบุกด้วยเบี้ยคู่ริม สีขาวกิน สีแดงใช้เม็ด สีขาวไม่โต้ตอบเปลี่ยนมาเดินโคน สีแดงกินเบี้ยขาว สีขาวเลือกใช้ม้า สีแดงถามต่อเรือ สีขาวรับแลก สีขาวครับ เอาม้าแลกโคน สีแดงใช้เรือกิน สีขาวจึงใช้ม้ากินกำจัดเบี้ย สีแดงเอาม้ากินตัดม้า สีขาวใช้เรือ สีขาวถามต่อเรือ สีแดงกินตัด สีขาวลุก สีแดงถอยหลบ สีขาวกิน สีแดงถอยม้า สีขาวถอยมารุก สีแดงหลบ สีขาวใช้โคนลุก สีแดงหลบขุน สีขาวเอาเม็ดเข้า สีแดงเดินขุน สีขาวเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงใช้ม้าตีลุก สีขาวชิดม้า สีแดงเดินม้าหลบ สีขาวถอยโคนไล่ม้า ม้าแดงจับโคน สีขาวถอยโคน ฝั่งสีแดงเอาขุนขึ้น ขุนขาวเข้าชิดม้า ฝั่งสีแดงเดินม้าหลบ ฝั่งสีขาวขยับโคน ฝั่งสีแดงยังคงเดินม้า สีขาวลุก สีแดงถอย สีขาวเอาขุนเข้า ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวถอยกินลุก สีแดงกิน สีขาวไม่กินนะครับ ทิ่มลุก สีแดงขยับหลบ สีขาวตามมาลุก สีแดงเดินหนี สีขาวกินเบี้ย สีขาวลุก สีแดงหลบ สีขาวใช้เบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงเดินขุน ขุนขาวถอยหลบ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวจึงเดินขุนบีบพื้นที่ ฝั่งสีแดงขยับขุนเข้าริมกระดาน สีขาวไม่แลกโคนครับ ฝั่งสีแดงจึงเดินโคนออกมา สีขาวใช้ขุนบีบ สีแดงจึงตีลุก สีขาวถอย สีแดงถอย สีขาวเอาเม็ดเข้า ฝั่งสีแดงขยับขุน ขุนขาวขยับตาม สีแดงพยายามหนี สีขาวจึงทิ่มลุก สีแดงเลือกเข้าข้างใน สีขาวเปิดเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวขยับเตรียมไปกัน ฝั่งสีแดงเดินกลับเข้ามา สีขาวปิดพื้นที่ ฝั่งสีแดงเดินลงล่าง สีขาวกดดันเข้ามา ฝั่งสีแดงเดินโคน คราวนี้สีขาวกิน สีแดงกิน สีขาวถอยเบี้ย สีแดงตามเบี้ยหงาย สีขาวถอยเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงเดินกลับ สีขาวเดินโคน สีแดงชิด สีขาวตีลุก สีแดงหลบ สีขาวขยับขุน สีแดงเดินขุน สีขาวบีบขุนเข้ามา สีแดงเดินขุน จากนั้นสีขาวปิดเกม ลุกจน